ยายกรทำอะไร
จ้าพี่น้องมาเก็บดอกแคค่ะ
อืมเขาตัดทิ้ง ก็เลยมาเก็บ
นี่เสียดายมัน
เก็บไปเก็บไป
ก็มาเก็บพี่น้องมาเก็บมาแกงสุ่ม
อืม แมนอยู่
ให้ยายษรไปแกงสุ่ม โอ้ยยายก้อนข่อยได้ล่างของ
มีแต่ดอกงามๆจุ่มๆ
ไปแม่นได้ดีของเอาอันนี้เนาะแนม
อืม
งามไปแล้ว
นี่เอาดอกจุ่มๆมาให้พี่น้องเบิ่งตัดงามๆให้เป็นพวงมา เด้อพี่น้องมาซอยกันไปเก็บดอกแคไปแกงส้มด้วยจ้าพี่น้องจ้า ช่วงนี้ยายษรบ่ใครได้เฮ็ดคลิปปานใดเด้อจ้าเด้อ ดนๆลงเถอะเดินแต่ลงไปละแหละคลิปมื้อนี้ <laughs> คลิปที่เฮาเก็บบักแข่ง เบิ่ง เอามีดอันนี้เลยเป็นหยัง เอาอันนี้ซับเอาเลย โอ้ยเนาะพี่น้อง
โอ้ยดอกเต็มเลยอืม
สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนสมองสวอน <laughs> มาเก็บดอกแคไปแกงส้มปลาคอพี่น้องแต่แต่ปลาคอบ่ทันมีดอก
นี่แล้วพาไปอยู่
ตัวพี่น้องซื่อๆไปก้อนแกงไปขายเด้อ
พาไปอยู่ ไปขายที่ค่างาน ไม่ได้ตุดแค่เอาไปไว้ในตู้เย็นบ่เสีย
มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
อืม
ว่าสิได้ให้ตัดลงอยู่แต่ห้องมันบ่ทันมีเวลาเนาะ พอดีแหละพื้นนี่สิได้เอาไว้เฮ็ดพื้น มากันกอยายษรอาทิตย์บันไดวุบัดนี้พระท่านได้ถามอยู่บอกเออเออถ้าเอามาแบกเอามานำ เออ เกี่ยวนี่ก็ใส่แต่สารพัดได้ทั้งเกี่ยวทั้งหญ้าแต่ซะทั้งต้นไม้
อืมอืมยาย
อืม ถ้าไปเลือกเอาถ้าหอบเอาไปเลือกเอาอยู่พุ่น เลือกเอาในคอกงัวพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปสถิตเทะดงเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายของ อุ้ยทำไมมันหอนมันอ่อนมันเอาแท้ฮึพี่น้องเอ้ย บ้านพระเจ้าหอนเอาบ่ มาจะสอนหอนอลีอลอหอนกระดอกกระเดีย ผลหมดแล้วมั้งเนาะยายก่อน
รู้สึกว่า จะเทียม
แต่ก็ถือเอาจากแข่งจากของดอกเนาะอุ้ย ปั้นจังสันจะได้ก็ถืออย่างถึงนะแข่ง
ปั้นหัวปั้นใต้ก็เห็นแต่ว่า
นี่
โอ้ยขา
นี่พี่น้อง
ที่ขุดในทำแนวขาฉันตาย
อาญะอยู่ อืม
หมดมันเจาะ
เออปะ
เอาย่าให้
<laughs> เกี่ยวอันนี้สัตว์กันไปสัตว์กันมาอยู่แต่ผุ่นไอ้ย่าเอออันนี้พี่น้องเอ้ย แต่ต้อยบักเสียบผุ่น เจ็ดเขาห่านต้นมันลงแล้วน่ะสิกินหยังแล้ววันนี้
ตัวกิน
เศร้าจีนบ่ กินต้นทั้งของเฮาดีกว่าบัดนี้
ซื้อกินดีเนาะ
ซื้อกินก็ได้ยายก้อนนะพี่น้อง
ซื้อกินพี่น้องครับกิน
เอ้ย
กินแล้วก็คือกินพี่น้องเอ้ย เสียบหนัง
แป๊บเดียวกันแล้วเห็นบ่พี่น้อง มีดสู่เกี้ยวบ่ได้ได้พี่น้องจ๋าเกี้ยวนี่โอ้ยเร็วแห้ง นั่นนั่นต้นผักกระเสกต้นนั้นตัดลงมา ตัดมา อย่าให้มันสูงขึ้นโอ้ยกูเสียวเสียวเสียวยายสอนยายก้อนอันนั้นฟันน่ะแข้งจะกองดิ นี่ต้นหนึ่งนี่ ยายก้อน
หืม
นี่ต้นหนึ่ง
ไม่อ่ะ
นี่ ต้นอันนี้แม่
มันบ่ได้เอามาปล่อยเลี้ยงเนาะโอ้
ปล่อยจุ้งให้มันกินนะกัดข้าเดียวเขาก็เอาเข้าคอก
งาม โอ้ยใครมีเวลาเนาะ มีคนบ่มีเวลา
มันคนขาดีนำ โอ้ย อิหยังเขา อันหมดหมดหมดพี่น้องโอ้ย
หน่วย
นั่นอิหยังโลนลงล่ะ อิหยังโลนลงบนนั้นต้นมะกล้วย หรือเขาผ่าอิหยังออกมา แค่นี้เด้อจ้าบอบอแป้มแป้มมาเห็นซื้อๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าหักสุขุทุกคนสมองสบอนเด้อจ้า ได้จักนาทีล่ะพี่น้อง สี่นาที โอ้ย เดี๋ยวเอาอีกก้อนขนาดน้อยๆ บักนาวนี่เฮ็ดจังไดนี่ก้อนโกงลงทำนี่นี่คือบ่ซีดป้ายมันออก
บ่ตัดต้นไม้ออกแล้วตัวละ
ตาเรา
อืม
ต้นอีหยังคือบ่เห็นออกอย่านาง
หืม
อย่านางบ่
ตัดต้น
นี่บักนาวต้นนี้นี่แม่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ต้องต้องค้ำไว้ ต้องเอาไม้ดันขึ้นน่ะเนี่ยไม้มันรุดเด้
ต้นผงชูรสก็มีเด้อพี่น้องพุ่น
ต้องอันนี้เอายายสอน อืมเดี๋ยวก็สิเอาไปโยนให้เลยนะจะสิไปแต่ผี
แม่นอยู่แม่นอยู่
เอาไปเฮ็ดอยู่นั่นก็ห้องตี
อืม
แม่แม่แม่อยู่นั่นตีพี่น้องพี่น้อง
<laughs>
เห็น
ใสคือเราบ่เห็นดอกสังเออ
เนาะ
คือจังบ่มีมันเก็บไปเบิดละมั้งนี่
บ่น่าได้เก็บ
บ่ โอ้ยเก็บไข่งัวกินไปขนาด
ดอกได้เก็บต้นเขาไอ้เหี่ยวเนี่ยเอาได้แต่ตรงสีมัน
เออ
สีมันบ่มีน่ะนั่น ได้แต่จุ้ม
แกงส้มแซ่บคือหยังตัว
แล้วเก็บไปไว้เห็ดตอนนี้แกงส้มกิน เห็ดแกงส้มเห็ดแกงแสบอย่างนี้
อืม ใครหิวกระตาให้พี่น้องเบิ่งได้พ่อเออ นี่พี่น้อง
ได้อยู่พี่น้องนี่ยังไม่ทันได้เก็บหลายอยู่
เออ
เรียกว่าจะไปยังไง
เก็บผู้เดียวเด้อ อืม
โอ้ยเป็นแค่เต็มเลยใหญ่
เนี่ย แม่งแค่นี้อย่าง
นี่ดิเป็นแค่นี่นี่
อ๋อ โอ้เด็กหน่อยเสียงเด็กหน่อยมันว่ากันหยอกกันพี่น้อง มีแต่งานกับงานจะเสร็จจังใดเนาะพี่น้องเนาะงานบ้านข่อยก็ดี จะกอดเก็บผู้เดียวเลยจ้ะ
เก็บดอกแค
แค่นี้ด้วยจ้ะบ๊ายบายก้อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาแค่หกนาทีก็พอ เออแค่นี้เนาะพี่น้องพ่อเขาหายคิดหอดกันเนาะพี่น้องจ๋า
บ๊ายบาย บ่ได้เฮ็ดโดนหรอกพายายสอนไปทงไปทางไปไป
อืมอืม เออ